เวลาที่จะลาออกจากงานคือเราต้องแจ้งล่วงหน้าหนึ่งเดือน เป็นความเข้าใจที่หลายคนคิดว่ามันถูกต้องแล้ว แต่ว่าในทางกฎหมายนี่มันใช่หรือเปล่าคะพี่ฝ้าย
อืม ถ้าทางกฎหมายเหรอ ถ้าจะบอกว่าหนึ่งเดือนมันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว เพราะกฎหมายใช้คำว่าถ้านายจ้างลูกจ้างเนี่ยจะเลิกจ้างกันเนาะ จะไม่ทำงานด้วยกันละ ถ้าสัญญามันเป็นแบบไม่มีกำหนดระยะเวลา ต้องบอกไม่น้อยกว่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้าง หนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างมันไม่ได้หมายความว่าเดือนหนึ่งทุกออฟฟิศนะ
มันหลายออฟฟิศอาจจะติดกันที่ว่าเอ้ยเรารับเงินเดือนทุกสามสิบวัน
ทุกเดือน
ก็เลยเหมือนกับเป็นความเข้าใจผิดว่า
อ่าใช่
หนึ่งเดือน
อ่าดังนั้นก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดว่าหนึ่งเดือนเพราะว่าก็จะมีลูกจ้างบางประเภทที่เขารับเงินเดือนทุกสิบห้าวันถ้าลูกจ้างจะออกหรือนายจ้างจะบอกให้เขาออกก็บอกหนึ่งว่าการจ่ายค่าจ้างก็คือสิบห้าวันถ้าออฟฟิศนั้นรับเงินเดือนทุกสามสิบวันก็บอกสามสิบวันก็ควรจะบอกแบบนั้นนะคะเพราะว่าตามมาตราสิบเจ็ดของพรบคุ้มครองแรงงานเขาบอกชัดเจนว่านายจ้างลูกจ้างจะบอกเลิกกันเนี่ยบอกไม่น้อยกว่าหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างดังนั้นคำถามของน้องพลอยคือว่าเข้าใจถูกไหมถ้าเกิดว่าในมุมที่เป็นลูกจ้างเนี่ยจะบอกนายจ้างว่าจะไปแล้วนะต้องบอกไม่น้อยกว่าเดือนนึงหรือเปล่า
ไปเลย หนึ่งงวดการจ่าย
ถ้าเดือนหนึ่งหรือเปล่าไม่ถูกต้องหนึ่งงวดการจ่ายพี่อาจจะเป็นลูกจ้างประเภทที่รับเงินทุกสิบห้าวันก็ได้พี่บอกแค่นั้นก็พอแล้ว
ก็คือถ้าองค์กรของคุณจ่ายเงินเดือนทุกสามสิบวัน การแจ้งลาออกล่วงหน้าหนึ่งเดือนก็แปลว่าถูกต้อง
ใช่เพราะกฎหมายไม่ได้ใช้คำว่าเดือนไม่ได้ใช้คำว่าสามสิบวันใช้คำว่ารอบการจ่ายค่าจ้าง
แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาจ่ายเงินเดือนทุกสามสิบวัน แล้วเราก็แจ้งลาออกเนี่ย เราก็จะมีผลในหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ แต่นายจ้างเขาบอกไปเลยไปเลยไม่ต้องรอหรอกต้องรอหนึ่งเดือนออกไปเลย
น้องพลอยต้องดูว่าไหนเกิดก่อนพลอยลาออกก่อนหรือเขาไล่ออกก่อนเมื่อกี้
ค่ะ หนูไปบอกก่อน
อ่ะพอพลอยบอกก่อนการแสดงเจตนาลาออกอ่ะถ้าพลอยแสดงถูกคนพลอยไปบอกกับรอปภผลมันไม่เกิดหรอกถ้าพลอยมาบอกกับหัวหน้างานพลอยที่แบบเป็น HR ก็ได้หรือว่าเจ้าของบริษัทก็ได้ผลมันเกิดแล้วดังนั้นหมายความว่าการลาออกของพลอยเนี่ยสมบูรณ์แล้วมันไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นหนังสือเพียงแต่ว่าพลอยบอกด้วยวาจาไปแล้วแล้วถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือนหน้าหรอกพลอยสิ้นเดือนนี้พลอยออกไปเลยก็ไม่ถือเป็นการไล่พลอยออกนะแต่สิ่งที่พลอยจะได้ก็คือว่าพลอยยังพร้อมทำงานให้เขาอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้และจนถึงสิ้นเดือนหน้าถูกไหมพลอยก็ให้ออกพรุ่งนี้พลอยก็ยังมีสิทธิ์ได้เงินจนถึงวันที่สามสิบเมษายนและจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคม
ค่ะ ก็แสดงว่าไอ้สามสิบพฤษภาคมเราเราก็ได้ฟรีๆเลยไหมคะเรียกอย่างนี้ได้เลย
ใช่ได้ฟรีเลยเพราะว่าเรายังพร้อมปฏิบัติงานให้เขาไงแต่ว่าหลายคนก็จะไปสับสนว่าเอ้ยหนูบอกว่าหนูจะออกพฤษภาพี่มาให้หนูออกตอนนี้เอาค่าชดเชยมาเลยตามอายุงานมันคนละเรื่องไงค่าชดเชยนายจ้างจะต้องเป็นคนบอกว่ามึงออกไปเลยนะโดยที่แบบพูดก่อนไม่ได้ทำผิดอะอย่างนั้นถึงจะเป็นเรื่องเรียกว่าค่าชดเชยแต่กรณีนี้มันคือว่ามันเป็นเงินที่น้องพลอยจะต้องได้เพราะว่าพลอยคิดว่าพลอยจะทำงานได้ถึงเดือนพฤษภาแต่เขาบอกออกไปก่อนเลยนายจ้างก็จะมาอ้างว่าไหนๆก็จะออกแล้วก็จะออกไงแต่จะออกเดือนนู้นไม่ได้จะออกตอนนี้
พูดก่อน แล้วทีนี้ที่ฝ้ายบอกว่าเราแค่พูดเขาไม่ต้องเซ็นไม่ต้องเขียนใบ
อืม
ผลก็มีเกิดขึ้นเลย เคยได้ยินมาว่าเนี่ยหนู ยื่นใบลาออกรอเซ็นอยู่
นายจ้างไม่เซ็น ไม่ต้องรอพี่จะเจอหลายๆแบบคือกฎหมายแรงงานเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นกฎหมายที่ไม่จำเป็นต้องมีแบบเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเลยแต่ที่เรามาทำเป็นสัญญากันเพราะว่าอะไรวันนี้พี่คุยกับพลอยอย่างหนึ่งพรุ่งนี้พี่อาจจะคุยอีกอย่างหนึ่งก็ได้การมีสัญญามันเลยเอาไว้เป็นหลักฐานแต่ถามว่าถ้าไม่มีสัญญาผลทางกฎหมายมันก็เกิดเหมือนกันดังนั้นลูกจ้างหลายคนเนี่ยที่เข้ามาปรึกษาทางเพจเนี่ยก็จะบอกว่าพี่คะทำไงดีนายจ้างไม่เซ็นพี่ก็บอกว่าก็ถ้าอยากออกก็คือออกไม่ต้องรอนายจ้างเซ็นแต่ว่าบอกกล่าวให้มันถูกต้องอ่ะไม่งั้นนายจ้างเกิดความเสียหายเขาก็ฟ้องได้นะ
แล้วกรณีที่เขาบอกว่าถ้าจะลาออกต้องลาออกล่วงหน้าสามเดือนหกเดือนมันจะมีกรณีนี้อยู่อาจจะเป็นบางตำแหน่งงาน
พี่ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะคำถามของพลอยนะเดี๋ยว recap อีกทีคือว่าถ้านายจ้างอยากให้บอกล่วงหน้าหกสิบวันเก้าสิบวันทำได้ไหมทำได้กฎหมายบอกแค่ว่าก็มาตราสิบเจ็ดเหมือนเดิมพรบคุ้มครองแรงงานบอกว่าบอกหนึ่งว่าการจ่ายค่าจ้างแต่ไม่ต้องถึงกับสามเดือนก็ได้สามเดือนคือเก้าสิบวันนั่นหมายความว่านายจ้างอาจจะกำหนดว่าถ้าพลอยจะลาออกเนี่ยพลอยอะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าสมมุติบอกว่าบอกกล่าวล่วงหน้าหกเดือนกฎหมายบอกว่าเยอะไปสามเดือนแต่ถ้านายจ้างบอกว่างั้นพลอยลาออกล่วงหน้าพลอยต้องแจ้งสามเดือนแต่คือคนมันจะไปแล้วอ่ะสามเดือนก็คือรอไม่ไหวนายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์ไปโฮค่าจ้างเขานะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโฮค่าจ้างแล้วจะบอกว่าก็คุณตกลงเป็นสัญญาแล้วนี่ตกลงเป็นสัญญาการที่เขาไม่ได้ปฏิบัติตามข้อตกลงก็ถือว่าเป็นการผิดสัญญาผิดสัญญานายจ้างก็สามารถไปฟ้องได้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะด้วยตำแหน่งพลอยเนี่ยการหาคนมาแทนมันยากนะมันจะต้องแบบทำหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วช่วงที่พลอยไปโดยที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าตามที่คุยกันไว้เก้าสิบวันเนี่ยมันทำให้เขาเสียหายไงบ้างเมื่อผิดสัญญาแบบนี้นายจ้างมีสิทธิ์ไปฟ้องแต่นายจ้างก็ต้องไปพิสูจน์ว่ามันเสียหายยังไงอ่ะเป็นค่าอะไรบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบถ้าเธอออกแบบนี้ฉันจะไม่ให้เงินเดือนเธอซึ่งพี่เจอบ่อยมากนายจ้างก็จะบอกว่าก็เขาออกโดยไม่บอกล่วงหน้าสามสิบวันค่ะหกสิบวันเราก็เลยมีสิทธิ์โฮค่าจ้างพี่ก็ถามว่าสิทธิ์อะไรในการโฮค่าจ้างมันไม่มีหรือว่าหักเงินไว้บางส่วนเพื่อชดใช้ความเสียหายมันก็หักไม่ได้ตามมาตราเจ็ดสิบหกนะคะดังนั้นเงินมันคือเงินที่เขาทำงานมาแล้วยังต้องจ่ายถ้าความเสียหายมีนายจ้างก็ไปฟ้องย้อนกลับมาที่คำถามว่าจะเขียนยังไงให้บังคับได้บังคับได้น้องพลอยบังคับได้หมายความว่าถ้าเขาผิดสัญญาก็ไปฟ้องแต่จะบังคับไม่ให้เขาไม่ออกอ่ะมันทำไม่ได้ไงสัญญาบังคับใช้ได้แต่ถ้าเกิดพี่ว่าพี่จะไม่ออกพี่จะไปซะอย่างอ่ะมันก็มีคำถามว่าจะทำไมอ่ะพลอยจะเอาตำรวจมาจับพี่เหรอมันเป็นสัญญาทางแพ่งไงพลอยก็ต้องไปฟ้องเอาว่าพี่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาแล้วพลอยเสียหายอย่างไรคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่ว่าทุกสัญญาเนี่ยเขียนมาแล้วปุ๊บถ้าเขียนแล้วทุกคนทำตามหมดเลยอ่ะไม่ต้องมีศาลหรอกไม่ต้องมีทนายด้วยไม่ต้องมีโรงพักด้วยแค่เขียนใช่ไหมแต่นี่คือเขียนเสร็จแล้วปุ๊บก็ถ้าพี่ไม่ทำอ่ะแล้วพลอยเสียหายจริงพลอยก็ไปฟ้องพี่สิมีหลักฐานไหมล่ะอ๋อมีการที่พี่ฝ้ายออกไปหนูต้องไปจ้างทนายใหม่มาทำคดีต่อพี่ฝ้ายเสียหายหนักมากก็ไปฟ้องเอาหลักฐานนั้นไปฟ้องแต่ถ้าพลอยบอกว่าการที่พี่ฝ้ายออกไปเนี่ยพลอยแบบก็ต้องเสียเวลารีคูดคนใหม่ศาลอาจจะไม่ได้ให้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่บริษัทพลอยต้องหาอยู่แล้วอืมประมาณนี้ค่ะ
ต้องทำอยู่แล้ว ทีนี้หนูอยากรู้ว่าในเรื่องของการลาออก มันมีคดีไหนบ้างที่แบบเกิดย้ำบ่อยๆ มากๆเลยที่พี่ฝ้ายเจอบ่อยๆ แล้วก็อยากฝากถึงทุกคนว่าอย่าหาทำแบบนี้เลย
ก็มีเมื่อกี้ไงคะที่พี่บอกว่าลูกจ้างลาออกไม่บอกล่วงหน้า นายจ้างก็จะไม่จ่ายเลยเพราะรู้สึกว่าเนี่ยเสียหายพี่ก็จะบอกนายจ้างว่าเฮ้ยการที่นายจ้างไม่จ่ายเนี่ยสมมติลูกจ้างเนี่ยเขาลาออกไปแล้วใช่ไหมคะการที่นายจ้างไม่จ่ายนายจ้างมีดอกเบี้ยมีดอกเบี้ยเงินเพิ่มมีดอกเบี้ยการที่ไม่จ่ายเนี่ยร้อยละสิบห้าเยอะมากนะคะแต่นายจ้างก็จะแบบว่าไม่เป็นไรยอมให้ลูกจ้างไปฟ้องเอาอยากให้มันได้เงินยากๆหน่อยจริงๆไม่มีอะไรดีเลยนะในมุมของลูกจ้างเองเนี่ยเขานั่งรถไปร้องเรียนเนี่ยเขาเสียค่ารถแล้วนะอีกมุมนึงออฟฟิศเราอะถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบมีชื่อเสียงกระฉ่อนเรื่องนี้ใครจะอยากมาร่วมงานนึกออกไหมบางทีมันเอาสะใจไม่ได้นะคือคือในมุมลูกจ้างอ่ะพี่ก็อยากฝากบอกว่าไปลามาไหว้อ่ะก็ดีที่สุดวันนึงเราอาจจะมาได้ร่วมงานกับเขาอีกไม่ว่าจะในฐานะพนักงานประจำฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ตามแต่ในอีกมุมนึงนายจ้างก็คือว่าคนจะไปบางคนเขามีเหตุผลว่าเขาได้งานใหม่ที่เงินเดือนมันดีกว่าบางคนเขาอยากกลับไปดูแลครอบครัวบางคนมันรู้สึก burnout มากๆแล้วการที่จะไปรั้งว่าเธอต้องอยู่กับกับฉันเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรเลยดังนั้นถ้ารั้งด้วยเรื่องนี้ไม่ได้ก็ยังจะไปรั้งเขาด้วยเงินว่างั้นไม่จ่ายนายจ้างเองก็มีโทษต้องจ่ายด้วยมีโทษด้วยมีดอกเบี้ยด้วยนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะฝากนายจ้างเพราะเป็นกรณีที่เจอบ่อยมากไม่มีสิทธิ์ไปโฮนะคะเพราะเงินที่เขาจะได้รับอ่ะคือเขาทำมาตลอดทั้งเดือนแล้วไงไอ้ความเสียหายที่นายจ้างพูดคือความเสียหายที่กำลังจะเกิดหลังจากเขาไปต้องไปฟ้องเอาแต่เขาใจมุมนายจ้างนะเขาก็จะบอกว่าก็จริงๆไม่ได้เสียหายขนาดนั้นอ่ะฟ้องก็เปลืองค่าทนายเนี่ยไปถามใจตัวเองก็ถ้าตอบเองแล้วไม่ได้เสียหายขนาดนั้นอ่ะจะคือแบบเอาเป็นเอาตายกันเลยเหรอมันก็ต้องต้องถามตัวเองด้วยนะพี่เคยแชร์ไปอย่างเงี้ยแหละนายจ้างบอกว่าพี่อ่ะไม่ได้เป็นนายจ้างเองไม่ได้จ่ายเงินเดือนเองก็ไม่เข้าใจนะสิพี่ก็ถามว่าเธอรู้ได้ยังไง
อืม อ่า
เหมือนกันฉันฉันก็โดนเหมือนเธอนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่คุ้มกับการที่จะไปทำแบบนั้นคุยกันอะดีที่สุดลูกจ้างก็สำคัญนะเวลาได้งานใหม่อะไรมาเหลือทางไว้ให้ตัวเองเดินบ้าง
งั้นเอาเป็นว่าการลาออกนะคะก็คือแจ้งล่วงหน้าหนึ่งงวดการจ่าย
ถูกต้อง
แล้วก็ในเรื่องของลาออกนะคะอย่างที่พี่ฝ้ายบอกไปลามาไหว้ดีกว่า
อืม
อะไรที่รู้สึกว่าโอ้มันไม่ไหวเหลือเกินก็ไปบอกเขาซะแล้วก็ไม่ใช่แบบอยู่ดีหายไปเลยการคุยกันการสื่อสารกันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
และครั้งหน้านะคะจะมี Lawเคลียร์เรื่องอะไรบ้างอย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย